ผู้เฒ่าอยากให้อ่านอวยกลับมาอยู่บ้านเพิ่นก็ได้ขายบ้านขายซองขายงัวขายเฮียนทางพุ่นกลับมาคนดูถูกผมว่าจะบักจกเป็นบ่พะนะเฮ็ดอีหยังเป็นบ่ล่ะไปแต่เมืองนอกเมืองหน้าสามไร่หนึ่งงานปลูกในสิ่งที่เราอยากกินแล้วมันจะดูแลอย่างดีส่วนผสมผสานคือให้มันมีหลากหลายครับบ่พอขายได้นี่ผิดพลาดเรื่องแรกคือสร้างเรื่องระบบน้ำเนาะเลี้ยงอยากให้ต้นไม้งามแหมแก่มาเป็นรถปลูกบ่ทันแหมตายอย่าวู่วาม
ค่ะ
พอเฮ็ดไปทีละหน่อยละหน่อยมันงามแล้วจึงคอยล่ามไปเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะพี่น้องคะเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องผู้จัดการแหวคนสวย พี่น้องคะมือนี้เด้อค่ะสิพาพี่น้องมาเมืองสวนผสมผสานนะคะ ในพื้นที่สามไร่หนึ่งงาน ระยะเวลานี่สองปีหกเดือนค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องมาเอาการวางแผนในการทำเกษตรเด้อค่ะ ว่าวางแผนจังใดออกแบบจังใดเนี่ยค่ะ พื้นที่สามไร่หนึ่งงานนี่เฮ็ดคนเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปพูดคุยกับเจ้าของสวนค่ะ พิกัดของสวนเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ค่ะ อยู่ที่บ้านกุดน้ำใสตำบลกุกุดน้ำใสนะคะ พี่น้องอำเภอน้ำพอง จังหวัดแขนก่อนขอนแก่นค่ะพี่น้องนะคะ อยู่ที่สวนของพี่
สวัสดีครับ
บัววรพี่บัววรสวัสดีค่ะ
ทำมาเบิ่งกล้วยไงครับนี่กล้วยเงินล้านกล้วยเงินล้านขายแต่กล้วยก็รวยแล้ว
บุย <laughs>
<laughs> มันมันใหญ่ครับมันได้กินน้ำครับ
โอ้สุดยอดแห้ง
สมบูรณ์สมบูรณ์ไอ้ตัดกล้วยตกบ่อปลาดุกเลย
<laughs>
<laughs> อันเชี่ยนั่นก็ใหญ่ครับ
ค่ะอุ๊ยอันนี้คือกล้วยน้ำว้าเตี้ยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับกล้วยพันธุ์พระเทพน้ำว่าเตี้ย
โอ้
ไอ้แม่ค้ามาตีตาจองหมดแล้วเนี่ยครับ
จองเบิดแล้ว
แม่น
อุ้ยแต่ว่าสังเกตว่าทุกเครือเลยค่ะ แบบ
แม่นครับมันสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์แห้งในสวนเนี่ย มีเทคนิคหยังแม่ค่ะพี่บวร
ไอ้ก็ใส่ไอ้ตอนตอนปลูกใหม่ๆน่ะอาทิตย์แรกอ่ะให้รดน้ำครับให้มันติดก่อน
ค่ะ
อย่าปล่อยตามเกิดตามมีเพราะถ้ามันติดเขายังคอยปล่อยครับเทคนิคก็มีเท่านั้นอ่ะใส่ขี้งัวแน่ส่วนมากสิเป็นเอาหญ้าเอาหญ้าเจียวเจียวใส่เจียวใส่น้ำก่อมันครับมันมีหญ้าเจียวใส่หญ้ามันหกนี่บ่แม่นว่าขี้ข้านได้นี่ตัดใส่ให้กล้วยข้าวเดียว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
แม่นครับ
ค่ะ
เนาะ
พี่บวรคะมื้อนี้พาท่านผู้ชมค่ะ มาเอาแนวทางแนวคิดในการทำเกษตรผสมผสานนะคะ ให้ได้เขียวสมบูรณ์แบบนี้นะนะคะ
เขียวโอ้ต้องเอาจ้างนายบัวว่อนไปเฮ็ดแล้วเนาะ
อ้า <laughs> หนูจ้างก่อนหมู่เลยเด้อ <laughs>
<laughs> ออกแบบดีๆเฮาก็เฮ็ดตามตามที่เฮาต้องการนะครับว่าสวนเฮาสิเอาอันใดลงหม่องใดต้นไม้น้อยต้นไม้ใหญ่คิดอีหยังบ่ออกเอากล้วยยายไปเลยพอถ้าได้กล้วยปุ๊บมันสิคิดออกเองบักฮุงอยู่ไสบักม่วงอยู่ไสกล้วยบักพร้าวอยู่ไสมันสิเป็นตามแบบนะครับคือเน้นตามแบบครับบ่ได้ปลูกมั่ว
อืม เอาให้ถามแหน่ค่ะ แบบนี้คือเฮ็ดจั่งใดเขาออกแบบจั่งใด
แบบก็คือเขียนในกระดาษเพื่อฝันไปก่อนว่าสวนเฮาต้องการแบบใดแถวนี้สิลงอีหยังสวนในจินตนาการก่อนครับจังมาลงภาคพอถ้าได้แบบปุ๊บก็มาขึ้นแปลง
หนูคือมักแท้ออกแบบแบบเพ้อฝัน
แม่นคือสวนในจินตนาการบ้านสวนผู้ใดก็ว่าบ้านสวนแหมเฮาอยากได้อีหยังเนาะมันเป็นภาพในฝันพอแต่มาลงแปลง ขุดดินยังไงนี่มันสิเป็นสเต็ปลงปฏิบัติครับ
ค่ะ
อันดับแรกบ้านสวนต้องสวยในในจินตนาการ ผังต้นไม้นี่เต็มหมดเลยเฮี้ยนอยู่ใสป่าอยู่ใสคือออกแบบให้มันชัดเจนครับ
อืม เว้าง่ายง่ายคือว่าถ้าเราเริ่มต้นออกแบบแต่แรก
แมนผังผังเขาสิออกตามแบบหมดเลยผังอยู่ในบ้านสวนบวรเนี่ยครับคือเขาออกแบบไว้แล้วแบ่งเนื้อดินเฮาเท่าใดจากตารางเท่าใดแบ่งในในกระดาษเลยครับ
ค่ะ
เฮ็ดละเอียดเติบอยู่
ค่ะ กระดาษเพ้อฝัน
บ่ได้ใช้ AutoCAD เด้ขีดแล้วขีดอีกเขียนแล้วเขียนอีกบ่พอใจย้ายอันนี้ไปใส่อันนั้นบัดพอแต่มันได้แน่นอนแล้วจังมาลงผังลงลงลงแปลงครับ
แม่นบ่ ค่ะ อื ม
เฮ็ดไปทีละขั้นละขั้น
เอาให้ถามแหน่ค่ะ กระดาษเพ้อฝันในมื้อนั้นกับ
ผมเก็บไว้อยู่ได้อยู่ใส่บุ
ทุกสิ่งทุก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในมื้อนี้นั่นเป็นแบบนั้นบ่คะอ้าย
แม่นครับ แม่นครับเป็นตอนตอนนี้ ฝันที่เป็นจริงแล้ว ต้นไม้ทุกอย่างลงตามแบบสวนทุกอย่างลงตามแบบหมด สิมาแจมก็บ่เอาเพราะว่าปลูกในสิ่งที่เราอยากกินแล้วมันจะดูแลอย่างดีมักอีหยังก็ปลูกอันนั้นครับ
โอ้
เฮาก็ซ่อมเบิ่งว่าหันขาดอีหยังแน่ คือสภาพตอนจัดสวนไอ้จัดจัดกระเช้าบ่ครับ
ค่ะ
มันสิแล่นหาหมากนั่นหมากนี่เฮาก็คิดใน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 สวนเฮาเฮาก็คิดจังซั่นล่ะ ผู้ใดมาหาเฮาจังซี่ให้แต่บักมี่เพิ่นให้กินแต่บักมี่มันต้องให้เพิ่นหลายๆอย่างแหมก็เลย เอามาผสมผสานน่ะดีที่สุด
อืม
อย่าอย่าไปหวังสิขายแนวเดียวปลูกซุอย่างอันใดท่วมราคามันก็สินำร่องของมันเองปีนี้บักฮุงแพงมันก็สิฟันราคาให้เฮาเอง
ค่ะ โอ้
คือส่วนผสมผสานคือให้มันมีหลากหลายครับ หดน้ำจุดเดียวให้ได้หลายๆอย่างอย่างน้อยต้องสามถึงห้าอย่าง
เฮ็ดจั่งใดคะอ้าย รดน้ำเทื่อเดียวได้หลายอย่าง
ก็หดหลุมเดียวยังสี่แล้วก็ได้ตะไคร้ได้บักม่วงได้ยังสี่แล้วนะครับ อย่าอย่าไปเทใจว่า
อืม
หดตะบักม่วงหดตะนี่ คือปลูกผสมผสานคะกันไปเนี่ยเพิ่นว่าหดอันเดียวมันได้หลายอย่าง
ค่ะ
อันใด
อืม
กับเพียมันสิอยู่จังไดคือในแบบเฮาเฮ็ดไว้นะครับ ที่อยู่นี่สิเน้นตามแบบเด้
ค่ะ
ไล่ปลูกทุกจุดตามแบบหมดเลย
โอ้ สุดยอดแรง
ไล่แก้ ไล่แก้ตามแบบตามกระดาษ
อันนี้คือเขาเว้าไว้กันว่าเฮ็ดแบบมีเป้าหมาย
แม่นครับ เฮ็ดมีเป้าหมายขายได้บ่ได้ก็สร้างว่าแต่ได้ปลูก
อืม ค่ะ
ปีแรกบ่ได้ขายก็สร้างเก็บแจกเลยเพราะถ้าแซ่บเขาสินำมาซื้อ บ้านสวนเฮ็ดจังซั่นเด้
ค่ะ
เอ้สิไปส่งผู้ใดกล้วยสุกใหม่ๆนี่กินบ่หมด เฮาก็คิดถึงป่าเฮาก็มีไก่เฮาก็มีเฮาก็เก็บให้ปลาให้ไก่
อืม
ปานนี้ มันหลายอีหลีคิดบ่บ่บ่ได้คิดเรื่องขายเนาะเฮาก็เอามาเฮ็ดปุ๋ยหมัก คิดไปจังซั่นเด้
โอ้
คือใส่ให้มันเกิดประโยชน์ใบมันลำมันจังซี่ ผู้ใดมา บัดพอแต่มันหลายต่อหลายเฮาสิมาคิดเรื่องการตลาดตามหลังอีกที่หนึ่ง
ค่ะ อันสมัยแต่กี้ก่อนที่จะมาเฮ็ดเกษตรนี่อ้ายเฮ็ดหยังคะ
เฮ็ดอยู่เครือสหวิยาครับเหล็กแผ่นรีดเย็นไทย โรงเหล็กโรงแรกของประเทศไทย
อืม ค่ะ
อยู่บางสะพานครับ
เฮ็ดงานประจำว่าซั่นซะค่ะ
เฮ็ดงานประจำครับอยู่วางวางแผนการผลิต
เอาเป็นไปเป็นมาจั่งใดอ้ายค่อยมาอยู่กับเกษตรบัดนี้
เป็นไปเป็นมากับผู้เฒ่าอยากให้อ่านอวยกลับมาอยู่บ้านเพิ่นก็ได้ขายบ้านขายซองขายงัวขายเฮียนทางพุ่นกลับมา
ค่ะ
เพิ่นก็ให้ที่แปดไร่ก็เลยได้มาเฮ็ดจังซี่ล่ะครับเฮ็ดเล่นๆอาจารย์มาขอก็มาเห็นเพิ่นก็เลยขอแบ่งซื้อหาไร่มาอยู่กับธรรมชาติจังซี่ล่ะครับเพิ่นดูถูกผมว่าเฮ็ดอีหยังเป็นบ่ล่ะไปแต่เมืองนอกเมืองหน้าแท้ว่าซั่น
อืม อืม ค่ะ
หนุ่มไฮโซ
บุ้ย
จับบักจกเป็นบ่พะนะปฏิโถลูกชาวนาเนาะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งป่าบัดนี้
โอ
ก็ก็บ่คิดว่ามันสิออกแบบได้ดีปานนี้เด้ครับเป็นเป็นบ้านสวนเพ้อฝันไหมอ่านหนังสือบ้านสวนหมดแต่ว่าเป็นร้อยเล่ม
้ ค่ะ โอ
ส่วนสิได้บ้านสวนเจ้าของ
้ โอ้ เว้าง่ายง่ายก่อนเราจะลงมือทำนี่
บ้านเพ้อฝันเนาะ
ค่ะ ก่อนที่จะลงมือทำพี่ก็ศึกษาอยู่โดนเติบว่าซั่นซะ
แม่นครับ
โอ้
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเฮาจะเฮ็ดจังไดวะเฮาจังสิมีปลาส้มขาย
ค่ะ
แบรนด์เจ้าของฝีมือเจ้าของ
อื
พอเฮ็ดกับข้าวเก่งเนาะ
ม ค่ะ อู้ เฮ็ดกับข้าวเก่งพร้อม
แม่นครับก็สิหยิบขายมื้อละสิบโลยี่สิบโลหมดแล้วหมดเลยไปจังซี่แล้วเฮ็ดปลาแดดเดียวเฮ็ดปลาส้มเป้าหมายครับ
อืม โอ้ ความสุขล้วนๆ
ผู้ใดมาก็ตึกแหสิวงเล็บไว้อยู่ผู้ใดมานี่ตึกแหให้เป็นเพราะว่าบ่มีผู้ใดเอาปลาขึ้นให้กิน
<laughs> แต่ซั้นก็บ่ได้กิน
เออพุ่นน่ะเห็นบ่
ค่ะ
รับสมัครคนสวนไปแล้วเดี๋ยวเขาบ่กล้ามาเขาจะเจ้าของบ้านสวนดู
อันนี้ก็คือไอ้เฮ็ดคนเดียวเลยบ่คะอ้ายนี่
แม่นครับเฮ็ดคนเดียวคอยเฮ็ดคอยคอยแก้ไปเรื่อยๆ
มันแม่นอยู่บ่เฮ็ดสวนคนเดียว
บ่มีแรงงานเด้เฮ็ดเอาเองบักจกหมดสี่อันแล้วเสียมอันที่ห้า
มันเสียแม่นบ่คะ
มันหัก <laughs>
<laughs>
กลยกแปลงอีหยังเฮ็ดแปลงมีแต่บักจกแหม
โอ
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่รถเด้
้ ค่ะ เอาของในสวนนี่ก็คือขุดเองว่าซั่นซะ
แม่นขุดเองครับ
ป๊าดติโถ เอาอ้าย
ทุกอย่างผ่านด้วยมือเราหมด
ค่ะ อ้าย อันพื้น พื้นที่อยู่นี่สมัยแต่กี้นี่
เที่ยงกี้เป็นไฮมั่นครับ
ไร่มัน
ปลูกมั่นกับว่าดังครับวันนี้มาเฮ็ดบ้านสวนกลับมาใหม่ๆมาปลูกมั่นดังได้มั่นหลายเพิ่นเงิด
ค่ะ ได้เงินหลายบ่คะอ้าย
ก็หลายก็บ่คือเฮ็ดบ้านสวนดอกเฮ็ดบ้านสวนสิได้หลายก้อนนี่ก็เลยตัดสินใจเฮ็ดบ้านสวน
ค่ะ เอาอ้ายคิดว่าเฮ็ดเชิงเดี่ยวกับผสมผสานนี่ต่างกันจั่งใด
เฮ็ดเชิงผสมผสานครับอันใดสิท่วมราคามันสิได้ของมันเองบ่ต้องแล่นตามกระแสบ่ต้องเห่อน้ำไผ บักฮุงปีใดมันบ่มีราคาเฮาก็สับมาให้ปลาให้ไก่เฮา
ค่ะ
ปีนี้บักฮุงแพง
เอาตอนมีคนว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่จั่งซี้รู้สึกจั่งใดอ้าย
แม่นครับ เพราะว่าเที่ยงกี้เฮ็ดเฮ็ดงาน เงินเดือนออกโบนัสออกไปเที่ยวเมืองนอกแหมเพิ่นเลยว่าเฮาหัวสูงสิกลับมาอยู่บ้านเฮ็ดอีหยังเป็นบ่จังซี่นะ
อืม ค่ะ
แต่เฮาก็เป็นลูกชาวนาเนาะเฮาก็อยากเฮ็ด คนประมาทเฮาไปหลายเฮาก็อยากเฮ็ดให้ลูกให้หลานว่าเฮาบ่อยู่ให้เขามีอยู่มีกินแน่นั่นเด้ เป้าหมายก็คือจังซั่นครับ
ค่ะ อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมา การตลาดมันมานำก้น
ค่ะ
เฮ็ดหยังก็ได้ขาย ก็สิเงินดันตัวเนาะยัดสวนอยู่เนาะ
<laughs> เอาผลผลิตอันแรกเลยชนิดแรกเลยที่ได้ออกจากสวน
ผลผลิตที่ได้เงินก้อนหมู่แม่น แม่นแม่นขายผักเด้ปีแรกน่ะเฮ็ดคือเฮ็ดขายผัก มามามาวิเคราะห์แล้วเจ้าของไปหันไปนี่ดูผักตายก็เลยหันเหมาจับตลาด เฮ็ดกล้วย เฮ็ดกล้วยเฮาบ่ได้รดน้ำมันก็บ่ตายเฮ็ดบักฮุ่งเฮาบ่รดน้ำก็บ่ตาย ก็มาคิดนำปลาว่าเฮาเลี้ยงปลาหลาย เฮาสิลดต้นทุนได้จั่งใดก็เลยว่าปลูกกล้วยปลูกบักฮุ่งปลูกเพื่อปลากับไก่เด้
อืม
แต่มันก็ได้ขาย <laughs> มันสุกแล้วเฮาโยนให้ปลาให้ไก่เฮาบักฮุ่งเฮาสุกเฮาเอาให้ปลาจังซี่แหมเป้าหมายแรกๆก็คิดคิดสั้นๆง่ายๆเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้
เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัด ตอบโจทย์ดีก็ขยายไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆเห็นไหมบ่มีแต่ปลูกเนาะผู้ขายก็ไม่มามาเอาไปขายพี่สาวเพิ่นเอาไปขาย
เอาแรกๆเราเอาไปขายไสล่ะอ้าย
เพิ่นเพิ่นมีตลาดของเพิ่นอยู่ครับพี่สาวเพิ่นขายของเก่ง
อ๋อ
เฮามีหน้าที่ผลิตให้เพิ่นอย่างเดียว
ค่ะ
บ่พอขายเด้นี่
บ่พอขายเลย
แม่น เพิ่นขายของเก่งพี่สาวขายของเก่ง
โอ๊ยลูกปลาหลายแรงค่ะ
แม่นครับ จักหน่อยก็สิเฮ็ดปลาแดดเดียวให้เราไปขายเฮ็ดปลาส้ม
อืม
สูตรเจ้าของเองสูตรบ้านสวนครับ
ค่ะ
บ่ถูกใจแน่ก็แถมไป
<chuckles>
ผู้ใดบ่กินก็แถมไปเพิ่นแซ่บเพิ่นก็นำมาซื้อเฮาเอง
เว้าถูกใจแรงๆก็ฟรี
แม่น ถูกใจแห้งก็แถมกล้วยไปอีกเคี่ยนึงจังซี่
<laughs>
นั่นน่ะ
โอ้โอ๊ยปลาตะวันซ้อนแรง
อันปีปีกายมันขายหอยกับปลาดุกควบกันครับ
อืมค่ะ
ปีปีนี้หอยหอยก็มีอยู่บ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 ่ได้เก็บให้มันเป็นเป็นพืชของมันไป
โอ้อยู่ในนี่ก็มีปลา
คือ
มีบักหอย
แม่น
เอาอ้ายบ่อนี่เลิกบ่คะนี่
ประมาณ ตอนเฮ็ดตอนแรกเม็ดนึงอะครับตอนนี้มันตื้นตันขึ้นมาแน่แล้ว
พี่บวรคะแล้วการแบ่งพื้นที่นี่พี่แบ่งจั่งใดคะให้มันเหมาะสมกับพื้นที่เรา
แบ่งแบ่ง แบ่งวัดตามเนื้อที่จริงเลยครับสามไร่หนึ่งงาน กินสาไปเท่าใด กินแผงนี่ไปเท่าใดสิสิได้ไม้จักแถว แบ่งในกระดาษก่อนเด้ เราสิตัดเฮ็ดถนนเท่าใดเฮี้ยนเท่าใดทุกอย่างสิลงโตในแบบในกระดาษหมด พอตาได้แล้ว ตีผัง ตีผังต้นไม้มันสิได้จักแถว สรุปแล้วได้บักพร้าวสี่แถว ก่อนสิเอาบักพร้าวมาลงเอากล้วยมาลงก่อนให้มันเลี้ยงดูดน้ำไหมครับพี่เลี้ยงต้นไม้พี่เลี้ยงเพิ่นเอิ้น ว่าถ้ากล้วยมาลงนิดนึงแล้วบักพร้าวก็นำมาอีก บักม่วงนำมาอีก คือแบ่งแบ่งตามเนื้อที่จริงไหมครับ วัดเป๊ะเลยเด้
ค่ะ
เห็นว่าต้นไม้มันสิเป็นแถว
อืม ค่ะ
บ่แม่นว่าคิดอยากปลูกหยังปลูกเด้ <laughs> ออกเป็นแถวตามเป๊ะๆเลย
ค่ะ
ครับ
เอาบัดนี้มีจักสาขาในสวนนี่
มีมีมีสาใหญ่ ใส่เนื้อที่นี่บริเวณสานี่หลาย ถึงขอบสานี่ตกเป็นไร มีมีบ่อปลาปลาดุกน้อยหนึ่งปลาตะเพียนน้อยหนึ่งแบบบ่อบ่อนี่มันปลาหลายเนาะนี่เป็นเป็นอ่างกักเก็บน้ำฉุกเฉินหาบ่อน้ำเฮาสะดุดเฮาก็ต้องดึงตัวนี้ขึ้นไปใส่แต่การใส่ระบบน้ำอยู่นี่สิใส่จากน้ำดูดขึ้นจากบ่อใส่บ่ได้เอาตัวนี้ไปใส่
อืม ค่ะ อืม
ตัวในสานี่เอาไว้กันว่าน้ำเฮาสะดุดซื่อๆก็เอาไปสูบใส่อ้อยใส่มันใส่บ่บ่บ่ได้ใส่น้ำตัวนี้ขึ้นไปใส่ในการบริโภคในเฮียนเด้
ค่ะ โอ้ อื
ครับ
ม
คนสิมองว่าเอาน้ำนี่ขึ้นไปใส่บ่แม่นใส่น้ำดีขึ้นเฮียนหมดเลย
ค่ะ
ครับ
เอาสระใหญ่สระหลักนี่เลิกเท่าใดค่ะพี่
สาเลิกสี่เมตรครึ่ง
สี่เมตรครึ่ง
กว้างยี่สิบยาวห้าสิบสอง
อืม
เฮาก็อาศัย ได้ได้คู่สายใหญ่แล้วเฮาสิลงต้นไม้จังใดริมนี่เฮาสิลงจังใดนี่ก็เป็นมันเป็นผังของมันนะครับ
ค่ะ อ
เฮ็ดืสามสเต็ปสามสั้นห้าเป็นโฮมมา
ม
ผู้หนึ่งอยู่หม่องหนึ่งผู้หนึ่งอยู่หม่องหนึ่งเก็บอันหนึ่งให้มันได้ เป็นทางที่สิเน้นต้นไม้สามสเต็ป
ค่ะ
ปลูกหลุมเดียวสามอย่างสามแถว
โอ
เฮ็ดยากครับแต่ว่าเฮ็ดได้แล้วมันงาม
้
นี่
หลุมหนึ่งสาม
สามอย่างกล้วย
สามอย่าง
ลิ้นจี่ บักม่วงไอ้บักฮุง เพราะว่าแถวนั้นมันได้กล้วยกับบักพร้าวแล้ว
ค่ะ
แถวนี้ก็เลยต้องเฮ็ดสามกษัตริย์
อ๋อ
แถวเทิงนี่ก็สิเป็นบักฮุงแน่บักเขียบแน่ บักเขียบอ้อมสวนได้เลยครับ
บ่เขียบอ้อมเลย
แม่นอ้อมสาเลย
โอ้ เว้าว่าง่ายบางเทื่อมันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนเราคือกันเนาะค่ะอ้ายเนาะ
แม่นบักบักเขียบนี่เอาเอาในหยอดเด้ครับ
ในยอดพร้อม
แม่นในในในมาหยอดนี่ที่ที่เฮาเห็น บ่บ่ได้ซื้อบักเขียบ
กินแล้วบ่ถิ้ม <chuckles>
กินแล้วพุ่นเราเอามาจากสวนพ่อพุ่นทางใต้เอามาหยอดหยอดหยอด
อ๋อค่ะ ทางนี้ก็เป็นไผ่
บักเขียบ แม่นอันนี้ไผ่กิมซุ่ง
เล้าไก่
กิมซุ่งนี่ออกออกหมดปีหดน้ำขอไก่
ค่ะ อืม ไก่นี่เลี้ยงจักโตค่ะพี่
ไก่ตอนแรกหกสิบครับตอนนี้ยุบเอาไว้แค่สามสิบเพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้เน้นหลักว่าขายไข่
อืม ค่ะ
คือให้มันมีสุยางเออเฮามีอหย่างไง มีปลามีไก่มี ให้มันครบ
ค่ะ
คือส่วนผสมให้มันมีสุยาง
อืม
ถ้าเฮ็ดแล้วมันก็ได้ขายของมัน กินของมันเลี้ยงของมันอย่างซั่นละอาหารมันแพงเนาะคันเลี้ยงบ่ดีมันก็บ่ไข่ตะไคร้ตะไคร้นี่ปลูกเพื่อบ่ให้ดินทรุด
ค่ะ
ก็เก็บไปกินได้เห็นบ่สระมันยังยังคงสภาพเดิม
ค่ะ
บ่บ่ให้หน้าดินทรุดครับ ใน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 สระใหญ่นี่มันมีปลาหลายปลาสลิดปลานิลปลาบึกปลาบึกบ่ใครขึ้นมาให้เฮาเห็นเด้มันมันสิออกตอนดึกๆตามตามอยู่ทางพุ่น
ค่ะ
มันปลาน้ำลึกเนาะ
บัดนี้สู้ สู้ค่าหัวอาหารไหวบ่คะอ้าย
ไอ้ปล่อยเป็นธรรมชาติครับ ตอนตอนแรกๆปลาบ่ทันได้แพร่นี่อัดหัวอาหารอยู่ประงบประงมอยู่ตอนนี้ปลามันแพร่แล้ว
ค่ะ
กินแน่ผู้ใดแน่ขายแน่อีหยังอยู่ในนี่หมดออกแม่แพร่ลูก
อืม สุดยอด
ก็เฮาบ่ได้ซื้อปลาอีกหรอกครับ มันก็ให้ข้าวแห้งแน่เศษอาหารแน่เที่ยวยังกี้ปลูกมันแจวมันเทศสีม่วงให้ปลาหัวก็ขายเอาเขี้ยมันมาให้ปลาให้ไก่
อืม
อันนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมากล้วยมันยึดอำนาจหมดมันเทศก็ได้ยุบออกไปก็เลยว่าเอากล้วยสุกเขี้ยใดบ่งามเฮาอย่าไปขายเฮาเอามาให้ปลาให้ไก่บักฮวงน้อยใดมีตำหนิเฮาก็เก็บไว้ให้ปลาให้ไก่
ค่ะ
มันมีผลประโยชน์เด้
ระบบแบ่งปัน
ระบบแบ่งปันปลากินพืชมันกินหมดซุอย่างโยนผักบุ้งลงที่ปลูกผักปอดไว้อยู่ฝั่งนั้นก็คือสิเอามาเป็นคุ้มต้นไม้
ค่ะ อื
ผักปอดที่เลี้ยงไว้ครับ
ม ค่ะ
ผักบุ้งก็หามาปลูกผักเอียงปลากินพืชไก่มันซอยเหลือเจ้าของช่วงนี้มันซอยเหลือเจ้าของได้แล้วเฮาก็ปล่อยพอบ่อนี่เฮาบ่เฮ็ดเชิงการตลาดเนาะบ่ต้อนรับแขกแต่ว่าก็ขายได้กินได้แต่ว่าบ่อปลาตะเพียนบ่อธุรกิจนั่นแตะบ่ได้ เพราะ <laughs> เฮาสิแปรรูปปลาตะเพียนขึ้นมาเป็นหลัก
ค่ะ พี่บวรคะตั้งแต่เฮ็ดเกษตรมาสองปีครึ่งเนี่ย
ครับผม
เคยวางแผนผิดพลาดบ่คะ
ผิดพลาดครับ
แนวใดคะอ้าย
ผิดพลาดเรื่องแรกคือคือเรื่องเฮาเฮาบ่รู้เรื่องเรื่องเรื่องสร้างเรื่องระบบน้ำเนาะ
ค่ะ
เฮาเฮาก็มีแต่ว่าดีใจดีใจวางระบบน้ำแล้วมันแรงดันมันแห้งแหมเปิดวาล์วหนึ่งท่อแตก
อืม
แรงดันน้ำมันแห้งเลยเฮาผิดพลาดตรงนั้นมามามาเสียซ่อมค่าซ่อมอันนี้ระบบตัวนี้คือผิดพลาดแต่ว่าเฮาก็เลยคิดได้ว่ามันต้องมีวิธีแก้เมื่อน้ำมันแห้งเฮาก็ต้องหาทางออกเอาตัวตัดมาใส่แหม
ค่ะ
เพราะก็บ่ได้เก่งเรื่องนี้เนาะก็มีแต่คิดว่าเอ๊ะมันเป็นหยังเป็นหยังอะเนี่ยมันมันมันผิดพลาดตัวนั้นก็เรื่องนี้ก็เรื่องน้ำก็แก้ได้แล้วเรื่องเรื่องอยากให้ต้นไม้งามแหมแก้มาเป็นรถ
อืม
ยายเลยปลูกบ่ทันแหมตายเสียเงินถิ่มอันนี้มันมัน มันมันเฮามองภาพว่ามันสิสวยหรูแต่ว่าเฮาแรงกายเฮาน่ะมันเฮ็ดบ่ทันแล้วการการดูแลเฮามันต้องคอยประงบประงมมันไปเรื่อยๆเห็นไหมมันสิสาดตูมเดียวเห็นไหมมันเลยเป็นการว่าซื้อต้นไม้มาตายถิ่มก็มี
โอ้ เราใจร้อนอยากให้งามเร็วๆ
มันเฮาใจฮ้อนเฮาอยากได้บ้านสวนอยากได้อยากได้จังซั่นแหมเอาแต่เงินผองผองผองบัดบัดการดูแลต้นไม้นี่มันมันต้องการเอาการเอาใจใส่เด้ต้นใดเฮาไปหาดูเว้าน้ำมันดูนี่งามเด้
ค่ะ
ดกเฮาต้องย่างคุยย่างเบิ่งไปจังซี่มันมันมันผิดพลาดไปแล้วเฮาก็อย่าไปซ้ำเติมเฮาก็หาตัวใหม่มา กล้วยนี่แบกมาแต่ว่าจากสวนซื้อแน่ขอแน่ผู้ใดมีกล้วยขอหมดเอามาจากสวนตากับยายคันแม่นซื้อกล้วยนี่หนักอันนี้ดีว่าเฮาบ่ได้ซื้อกล้วยซื้อพันธุ์ใดแพงๆเฮาก็ซื้ออยู่กล้วยไข่กำแพงเพชรก็ซื้อซื้อแต่ต้นไม้ที่ว่าเฮาอยากได้บางอย่างมันแพงเฮาซื้อแล้วมายายถิ่มมันแหม
ค่ะ อื มค่ะ อืม
เฮาดูแลการการดูแลเฮาบ่ทั่วถึงเนาะ
ค่ะ เอาเว้าง่ายง่ายก็เป็นประ
ก็ผิดพลาด
ความผิดพลาดที่เป็นประสบการณ์
เป็นเป็นความ ที่ว่าเสียเงินถิ่มแหม
เป็นประสบการณ์ที่ดีแรง
คล้ายๆว่าซื้อความรู้เจ้าของค่าเสียโง่เนาะเพิ่นว่าเนาะบัดนี้ก็เลยมาเอาใจใส่ว่าคอยเฮ็ดไปเปลี่ยนระบบเจ้าของใหม่ว่าอย่าวู่วามคอยเฮ็ดไปทีละหน่อยละหน่อยมันงามแล้วเราจึงคอยล่ามไปเรื่อยๆล่ามไปล่ามมาล่ามไปล่ามมามันมันมันจอดของมันเอง
อืม ค่ะ
แม่นก็เลยคอยเป็นคอยไป
ใจเย็น
แม่นเฮาเฮาวู่วามเฮาเฮาใจฮ้อนเฮาอยากเห็นอันนั้นอย่างนี้นั่นนี่เห็นไหมมันมันมันเฮ็ดบ่ทันกำลังแรงกายบางเทื่อก็ท้อ
จัดการจั่งใดค่ะกับความรู้สึกแบบนั้น
จัดการก็คือว่าในเมื่อเฮาเฮาตั้งใจสิเฮ็ดแล้วเฮาก็ให้กำลังใจเจ้าของไปรีแลกซ์ไปเที่ยวกลับมามันสิมีพลังไปเบิ่งสวนนั่นสวนนี่ไปเบิ่งซื่อเด้มามาเฮ็ดของเจ้าของก็เข้ามาสภาวะโลกของเจ้าของก็ให้ให้มาไปไปสูดโอโซนด้านนอกหั่นแหม
ค่ะ อ๋อ โอ้ ให้ไปนำแหน่เด้อ ไปเลาะนี่เด้อ
แม่น เออไปเลาะไปหาความรู้ไปไปไปเบิ่งไปไปไปรีแลกซ์เจ้าของไหมครับเพราะว่าเฮาอยู่แต่อยู่ในโลกกรอบของเจ้าของบ่พ้อผู้ใดอยู่ผู้เดียวเนาะมันสิเป็นโรคซึมเศร้าเดียวดายอาดุลจังซี่แหม
<chuckles> อ้าว คือว่าอยู่ผู้เดียว
เอาก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
อ้าว
โสดอยู่ผู้เดียวเด้นี่อยู่ผู้เดียวหาคนมาอยู่นำแน่ๆ
โสดบ่นี่ โอ้
<laughs> ก็เฮ็ดไป
สุดยอด
มันเมื่อยเฮาก็เศร้าเฮ็ดทีละเล็กละน้อย
ค่ะ
แต่อยู่นี่บ่เฮ็ดเวียกใส่แดดเด้อพี่น้องยามกลางเว้นขี่รถสวนทางไปบ่เห็นอย่าตกใจผมนอนเบิ่งกล้องวงจรอยู่บ้าน
<chuckles> โอ
<laughs> ย่าน้แดดเป็นคนที่ย่านแดดเฮ็ดแดดลมลมตกตอนเช้าตะแลงยามกลางคืนนอนบ่หลับก็เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยเพราะไฟอ้อมสวนมันแจ้งหมด
ค่ะ โอ้ วางแผนในการทำเกษตรได้ดีแรง
แม่น ครับต้นไม้ต้นใดเฮาบ่ใครย่างไปเบิ่งมันนี่มันน้อยใจเด้เฮาย่างเลาะสวนนี่เฮาย่างเลาะให้มันทั่วหม่องใดตายหม่องใดหม่องใดหม่องใดรกหม่องใด เฮาคือเฮาย่างตรวจรอบแรกเนี่ย รอบที่สองเฮาจังคอยลงมือไปเฮ็ด
ค่ะอ้ายย่างทั่วบ่ค่ะนี่
ก็ก็มื้อนี้สิเข้าฟังใดเฮาก็เข้าไปฟังไปมันสิเห็นปัญหาในสวนแหมเฮาเฮ็ดไปมัน
อืม
มีแต่เฮ็ดเฮ็ดเฮาต้องนำติดตามอีกรอบนึงเด้
ค่ะ
มันก็เลยเป็น งานจุกจิกงานละเอียดซ้อนละเอียดซับซ้อนโพดคอยเฮ็ดไป มันได้ตายเฮาก็หามาใส่ใหม่
เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเนาะค่ะเนาะอ้าย
ทำทาไป ร้านแมนกับไปร้านต้นไม้ดูๆได้ไปคุยกันกับเพิ่นเป็นข้าราชการเกษียณเพิ่นมาขายต้นไม้ก็มีพลังขึ้นมาอีก แลกไอเดียกัน ไปคุยกับผู้นั้นผู้นี้
อืม ถ้าพลังเบิดนี่ก็คือต้องออกไปหาเติมพลังคือน้ำมันคือรถนี่แหละเนาะ
แม่น ไปเติมพลังมากกับมาเฮ็ด เออสวนเพิ่นเป็นจังไดสวนเป็นจังไดเอาเอาใจเขามาใส่ใจเราบ่บ่บ่ได้ว่า ว่าเฮาสิเฮ็ด ถลำแหมเฮาต้องไปเบิ่งชาวบ้านเพิ่นอยู่จังไดเฮ็ดจังได
ค่ะ
ทางเที่ยกันแหละลักเฮ็ดมวยซุ่ม
ห้วยสุ่มหมายถึงจั่งใดอ้าย
แม่น เอาเพิ่นว่าอันนี้มีบ่มีบ่เพิ่นทำท่าว่าบ่มีทั้งแท้มันเจ้าของได้ขายแล้วนะ <laughs> บักฮุงเรื่องตลาดบักฮุงแม่นบ่ครับปีกายบักฮุงโลสี่สิบบาท ขึ้นถึงห้าสิบบาทนะปีกายเขาสิสร้างรอบละห้าสิบโลพานาโซนิก สวนพี่สาวพ่อก็ได้มาเอาสวนนี้ปลูกบักฮุงนี่คือปลูกเพียป่า แต่มันมาท่วมราคาก็เลยต้องทำการตลาดบักฮุงเป็นหลัก อยู่นี่มันสิเน้นบักฮุงกล้วย บักพร้าวบักพร้าวเป็นหลักหัวใจหลักของสวนคือบักพร้าวบักฮุง บักฮุงท่วมราคา ปีนี้บักฮุงแพง ก็เลยลงบักฮุงสามรุ่น เฮ็ดจังไดให้เฮามีบักฮุงขายตลอดปีไหมครับหกเดือนบักฮุงยังออกเนาะบางพันสี่เดือน บางพันนี้มันหกเดือนให้ให้บักฮุงออกเวียนกันในรอบปีอย่าให้มันสะดุดการขายบักฮุงในนี่ก็มีกล้วย กล้วยแก่บ่ทันครับปีกายกล้วยมันมันโศกหมาในอย่างบุมีแต่งานกฐินจอง ปีนี้ก็แม่ค้า แม่ค้าที่เฮ็ดกล้วยอบจอง เพิ่นเอาว่าอันมีเท่าใดเพิ่นเอาหมดครับเพราะว่ามันมันสมบูรณ์เป็นเพศแล้วมันลูกค้าตอบรับดีเฮาก็ส่งถูกแต่เฮาหลายเนาะเฮาส่งเพิ่นสิบห้าบาท ปีละสิบห้าบาท แกก็ตัดให้เพิ่น คันเพิ่นว่ามาเอากระบ่มให้ปลาให้ไก่ เป็นอาหารพืชของเฮาของเฮาแต่กล้วยนี่ก็ทำเงินได้หลายเลยครับตัดพร้อมกันก็เห็นเงินคือกันพอได้ค่ากาแฟอเมซอนอยู่เนาะ
เอาอ้ายคิดว่าคนที่จะอ้ายคิดว่าคนที่จะเฮ็ดเกษตรนี่ต้องมีความพร้อมส่ำใดคะอ้ายค่อยสิลงมือทำได้
<laughs> ปี ก็คือความพร้อมของการเกษตรให้ให้ให้เบิ่งหัวใจหลักก็คือน้ำเฮามีบ่ถ้าเฮาสิเฮ็ดการเกษตรมักอยู่เงินเฮามีอยู่แต่ว่าน้ำที่สิตอบโจทย์กับการหดหัวหดสวนเฮา ให้วิเคราะห์เรื่องน้ำก่อนสำคัญที่สุดครับ อยู่นี่มันโชคดีเรื่องน้ำ พอน้ำตอบโจทย์มันก็เลยเฮ็ดอีหยังได้ ส่งง่ายซื่อๆเด้
ค่ะ
น้ำก็ตอบโจทย์อิหยังก็ตอบโจทย์ปานถึกเลขก็ยังว่านะปลูกอิหยังก็งาม
อืม ค่ะ
เฮ็ดอิหยังก็เมื่อยก็ล้าก็นั่งให้กำลังใจไหว้เจ้าที่เจ้าทางดูๆ เพิ่นก็สิมาซอยเฮา
ต้องศึกษาหาความรู้นานบ่คะอ้าย
แม่น ศึกษาหาความรู้ก็เบิ่งของเพิ่นแหน่มาประยุกต์ของเจ้าของแหน่ครับ แต่แต่ที่สำคัญก็บ่บ่ใครกอบสูตรผู้ใดมาดอกก็ก็มาประยุกต์ของเจ้าของหญ้ายูเฮามันหกปีกายซื้อเฟี้ยงสองคันรถ เปียงปีนี้เลยบ่ซื้อเอาหญ้าเอาหญ้าแทนเฟี้ยงมากบต้นไม้ คุ้มต้นไม้
หญ้าในสวนเรานี่บ่คะ
แม่นหญ้าในสวนเฮานี่ไปอย่าอย่าเอาถิ่มเด้อครับคนมาขอหญ้าเฮาก็อย่าให้เฮาเฮาตัดได้เฮาหอบมาใส่ต้นไม้เฮามันมันมันสิเน่ามันสิซุยเห็นบ่เห็นบ่เฮาเฮากบ กบหญ้ากบเฟี้ยง
ค่ะ
มันสิตอบโจทย์เวลาใส่นั่นใส่นี่ขี้งัวแน่แจบแน่หญ้าแน่ หญ้าทุกเส้นนี่คือโยนใส่ เฮาย่างไปต้นใดเฮาหลกเฮาโยนใส่ไป บ่ได้ถิ่มครับหญ้า
ค่ะ
จำเป็นที่สุดเฮ็ดปุ๋ยได้ ครับ
เอาพี่บวรคะสุดท้ายนี้เนาะอยากให้พี่ฝากอิหยังถึงเอ่อชาวเกษตรกรเราเนี่ยค่ะท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการนะคะ
ก็ฝากถึงเกษตรกรมือใหม่นะครับว่าอย่าอย่าเห่อนำเพิ่น ต้องถามใจเจ้าของว่าเฮาอยากเฮ็ดอีหยังเฮาอยากเฮ็ดบักพร้าวเฮาเฮาอยากเฮ็ดอีหยังให้ถามใจเจ้าของเป็นหลักก่อนแล้วก็ไปศึกษาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดระบบน้ำเฮาดีบ่ดินเฮาดีบ่ถ้าดินเฮาบ่ดีเฮาปรุงจั่งใด น้ำเฮาบ่มีเฮาเจาะจั่งใดต้องศึกษาเรื่องน้ำเรื่องดินก่อนครับ ถ้าถ้าเฮาบ่ศึกษาเรื่องน้ำเฮาไปเฮ็ดแล้วเงินเฮาสิล่มละลายไปหมดครับ อันนี้บ้านสวนบวรมันโชคดีเรื่องน้ำ น้ำตอบโจทย์คนก็ดู ก็เลาะดูดูไปเบิ่งเกิดไอเดียก็มาเฮ็ดของเจ้าของ ลองผิดลองถูกครับ คันจะมาปรึกษาก็แวะมาได้มากินข้าวกินปลานำกัน บ่แม่นว่าสิมาแล้วมีเรื่องธุรกิจบ่แม่นได้อยู่นี่ไปมาผู้ใดมาก็ต้อนรับหมดมาเบิ่ง บ้านในฝันเพิ่นเฮ็ดจั่งใดคือได้จั่งซี้จั่งซี้
ค่ะ มาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
แม่นมาแบ่งปัน ว่าเพิ่นออกแบบจั่งใดคือได้งามแท้คือบ่คือสวนผู้อื่นมันบ่คือสวนผู้อื่นเพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้ก๊อปของผู้ใด <laughs> แบบบ้านแบบสวนด้วยเจ้าของเองมันเลยบ่คือผู้ใดแต่ว่าของกินนี่ยัดหมอกกอกเลย ทุกมุม
แน่นแรง
แม่นครับขึ้นแปลงจั่งใดผสม ดินจั่งใดผสมฮอร์โมนจั่งใดก็ศึกษาเบิ่งครับพออยู่นี่ก็เฮ็ดเอาเองก็มี
ค่ะ
เอาตัวยามาผสมเอาก็มีอย่างครับเฮาเฮาศึกษาเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่องฮอร์โมน ถ้าเฮาซื้อเขาดูหลายก็บ่ไหว ทุกอย่างปลูกลงปุ๊บเฮาก็ต้องอัดฮอร์โมนให้เขา
ค่ะ
สิสิบ่เล่นยาพิษได้อยู่นี่ ทุกอย่างที่บ่เล่นพวกสารเคมีครับ
ค่ะอ่ะ
เอาตัวนั้นตัวนี้มาผสมผสานกันนะครับก็แวะมาเบิ่งครับ แวะมายามเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ห้า สี่ เก้า สอง แปด หรือเข้าไปทักคุยกันในเฟซผมก็ได้เอกพลศรีสุนามนะครับผมสิลงแต่เรื่องบ้านสวนอ้อยต้อยเลยอย่าเบื่อกันแล้วกันนะ <laughs>
โอเคค่ะพี่
ครับผมติดตามทางในเฟซครับมีอย่างก็โทรได้ติดต่อได้ยินดีต้อนรับทุกคน
ค่ะขอบคุณ
มือใหม่คือกันเขาจะได้สองปีครับแต่ว่าปีหน้าคือสิเริ่มเป็นอาเซียแล้วเนาะ เขาสิได้ขายปลาสมเตะ
<laughs> อาเสียผสมเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ
<laughs> อาเซียปลาสม ขายบะฮุงก็รวยแล้วล่ะ
อืมค่ะ
เขามาปรึกษาหารือกันได้ครับยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ค่ะพี่บวรค่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาให้แนวคิดแนวทางในการทำเกษตรผสมผสานเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาเมืองสวนจริงได้เด้อค่ะหรือว่าทักอ้ายเพิ่นได้ตามอ่า เฟซบุ๊ก หรือเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้นะคะพี่น้องสามไร่นะคะหนึ่งงานอัดแน่นด้วยผลผลิตนะคะพี่น้องแน่นอีหลีค่ะพี่น้องสิย่างไปทางใดก็ย่างยากยากแต่ว่าย่างไปทางใดก็ย่างแต่ตำเครือกล้วยตำผลผลิตเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะออนซ่อนอีหลีผู้ชายคนเดียวเฮ็ดสวนได้งามขนาดนี้ถือว่าใจฮักอีหลีค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดตามกระแสพร้อมนะคะนี่เป็นความสุขเป็นความฝันของเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะความฝันของเพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้ค่ะก็หวังว่าพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดที่มีความฝันก็ลองทำตามฝันที่เจ้าของคิดไว้นะคะพี่น้องบ่ได้ถึงขั้นสุดขีดอย่างหน่อยมื้อนี้เฮาได้ลงมือทำก็มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าผู้จัดการจะหาสวนสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะมื้อนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ